ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะครับ ก็ขอ อนุญาตนะครับที่จะมาแนะนำคู่มือเตรียมสอบครูผู้ช่วยนะครับ ซึ่งในการสอบ ในรอบนี้น่าจะสอบในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหลักสูตรการสอบก็จะเป็น ในตามแนวมาตรฐานของภาคกของกพ ซึ่งในการสอบในรอบนี้นะครับจากการ ข้อมูลที่ได้ในโลกโซเชียลเนี่ยก็คือสพฐจะเป็นผู้ดำเนินการเองในรอบนี้ แล้วก็หลังจากนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะไปให้สำนักงานกพนะครับเป็นผู้ดำเนินการ ในการสอบ ในรอบนี้นะครับมีอัตราว่างที่จะบรรจุเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับอย่างในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยมีถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด อัตรานะครับในตำแหน่งผู้ช่วย กรณีที่มีเหตุจำเป็นหรือว่าเหตุพิเศษเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด อัตรา ครูผู้ช่วยกรณีสอบแข่งขันทั่วไปนะครับ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่น สี่ร้อยสามสิบแปด อัตรา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีอัตราว่างอยู่ที่ สี่สิบ อัตรานะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษามีอัตราว่างอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด อัตรา บุคลากรทางการศึกษาอื่นๆนะครับที่ปฏิบัติงานประเภททั่วไปในระดับปฏิบัติงานกรณีที่มีเหตุจำเป็นพิเศษเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัตรา แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาที่เป็นประเภททั่วไปประเภทวิชาการในระดับปฏิบัติการนะครับว่างอยู่ถึง สามร้อยสามสิบแปด อัตรา แล้วก็ในศึกษานิเทศนะครับก็ว่างอยู่ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า อัตรา ในข้าราชการพลเรือนก็ว่างอยู่ถึง สี่สิบ อัตรานะครับนี่คือเป็นข้อมูลอัตราว่างที่จะใช้ในการสรรหาข้าราชการในสังกัดของสพฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งน้องๆที่ มีคุณสมบัติที่จะ สอบเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดสพฐก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ช่องนี้เอาไว้ได้นะครับกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือในเรื่องของ แนว ข้อสอบในส่วนของครูผู้ช่วย ซึ่งเป็นคู่มือเตรียมสอบที่เอามาจากคู่มือเตรียมสอบที่ ทีมงานของพี่วุฒิ หรือว่าติวเตอร์วุฒินารามเนี่ยรวบรวม จัดทำเป็นคู่มือเตรียมสอบในส่วนของครูผู้ช่วยนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในแนวข้อสอบนะครับสิ่งที่ไฮไลท์ กระแสฮอตฮิตในช่วงนี้นะครับก็คือในเรื่องของ จริยธรรมความเป็นครูตามหลักสูตรของครุสภานะครับอย่างในข้อสอบในแนวข้อสอบในเอกสารชุดนี้เนี่ย ในคู่มือเตรียมสอบชุดนี้เนี่ยนะครับในข้อที่หนึ่งถามว่าข้อใดเป็นความหมายของคำว่าคุณธรรม ถามความหมายตรงไปตรงมาเนี่ยแหละครับว่าคำว่าคุณธรรมเนี่ยคืออะไร นะครับซึ่งในข้อที่หนึ่งนะครับกอไก่บอกว่าสภาพของคุณงามความดีขอไข่บอกว่าธรรมที่เป็นคุณความดีงามคอควายบอกว่าสภาพที่เกื้อกูลนะครับในความหมายของว่าคุณธรรมนะครับก็คือคุณสมบัติของการ ของของการทำทำดี นะครับเป็น อ่าเป็นการทำความดีเป็นการ อ่า มีสภาพที่เกื้อกูลที่ก่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามในสังคมนะครับในข้อที่หนึ่งนี้คำตอบขอให้ตอบข้ององูนะครับถูกทุกข้อถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับก็ว่าที่จะคาดเดาได้ว่าเออมันตอบถูกทุกข้อ ในข้อที่สองครับก็ถามถึงความหมายของคำว่าจริยธรรมครับ ในความหมายของคำว่าจริยธรรมนะครับข้อสอบเนี่ยถามว่าข้อใดเป็นความหมายของคำว่าจริยธรรม ในคำว่าจริยธรรมนะครับก็คือแนวทางสำหรับมนุษย์เพื่อให้บรรลุถึงสภาพชีวิตที่พึงประสงค์ ในข้อที่สองคำตอบอยู่ในช้อยข้ององูนะครับ ท่านสามารถที่จะขอตัวอย่างข้อสอบ ขอแนวข้อสอบชุดนี้ ที่มีอยู่ทั้งหมดสิบข้อ ที่เป็นแนวข้อสอบใน คู่มือเตรียมสอบครูผู้ช่วยในความรู้เกี่ยวกับวิชาจริยธรรมความเป็นครูตามหลักสูตรของครุสภา ท่านแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒินะครับแล้วทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบ ครูผู้ช่วยนะครับเราส่งให้ท่านทางไลน์ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ใน ข้อที่สามครับในข้อที่สามเนี่ยถามถึงข้อใดหมายถึงเหตุผลเชิงจริยธรรมเออในข้อที่สามเนี่ยเป็นข้อสอบที่ที่ท้าทายความสามารถมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเหตุผลในเชิงจริยธรรมมีความรู้เชิงจริยธรรมมีทัศนคติเชิงจริยธรรมมีพฤติกรรมเชิงจริยธรรมเป็นไปได้ที่ข้อสอบจะหยิบยกเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นคำถาม มาเป็นข้อสอบเพื่อวัดถึงความเข้าใจของเรา ในคำถามที่สามที่ถามถึง ข้อใดหมายถึงเหตุผล เชิงจริยธรรมนะครับเหตุผลเชิงจริยธรรมเนี่ยคำตอบให้ตอบข้อกอไก่นะครับก็คือการที่บุคคลใช้เหตุผลในการเลือกที่จะกระทำท่านดูแบบนี้มันไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับแต่เวลาไปทำข้อสอบจริงๆเนี่ย หรือในการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านจะต้องมีความเข้าใจทั้งหมดเลยว่า คำว่าเหตุผลเชิงจริยธรรมนั้นมันคืออะไร นะครับอย่างในคำถามที่สี่ที่ถามว่าข้อใดเป็นความรู้เชิงจริยธรรม ความรู้เชิงจริยธรรมคืออะไรความรู้เชิงจริยธรรมก็คือ ในสังคม สังคมหนึ่งนั้นเนี่ย จะถือว่าการกระทำชนิดใดดีควรทำและการกระทำชนิดใดควรงดเว้น ซึ่งเป็นลักษณะพฤติกรรมประเภทใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเพียงไร ยิ่งปริมาณความรู้เชิงจริยธรรมก็คือความรู้เกี่ยวกับค่านิยมทางสังคม ที่ขึ้นอยู่กับอายุ ระดับการศึกษา และพัฒนาการทางสติปัญญาของแต่ละบุคคลด้วย ความรู้ เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ทางสังคมและก็ศาสนาด้วยนี่เป็นความรู้เชิงจริยธรรม ในคำตอบในข้อที่สี่นะครับอยู่ในช้อยข้ององู นะครับเป็นเรื่องที่เป็นข้อสอบที่ดีมากนะครับที่ อาจจะเจอในข้อสอบจริงๆแล้วก็มีคำอธิบายอยู่ใต้ใต้เฉลยด้วย ในคำถามที่ห้าครับ นี่เห็นไหม ข้อใดเป็นทัศนคติเชิงจริยธรรม ทัศนคติเชิงจริยธรรมมันคืออะไรครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าคำว่าทัศนคติเชิงจริยธรรมเนี่ยคืออะไร ทัศนคติเชิงจริยธรรมนะครับมีคำอธิบายอยู่ใต้เฉลยของข้อที่ห้าที่บอกว่า ทัศนคติเชิงจริยธรรมก็คือความรู้สึกของบุคคลที่เกี่ยวกับลักษณะ หรือพฤติกรรมเชิงจริยธรรมต่างๆว่าชอบหรือไม่ชอบ ลักษณะนั้นๆเพียงไร ทัศนคติเชิงจริยธรรมของบุคคลส่วนมากก็จะสอดคล้องกับค่านิยมในสังคม แต่บุคคลบางคนในสถานการณ์ปกติอาจมีทัศนคติที่ ต่างไปจากค่านิยมของบุคคลอื่นก็ได้ ในคำถามที่ห้าที่ถามถึงข้อใดเป็นทัศนคติเชิงจริยธรรมทาง เป็นทัศนคติเชิงจริยธรรมเนี่ย คำตอบในข้อที่ห้าก็คือความรู้สึกของบุคคลที่เกี่ยวกับลักษณะหรือพฤติกรรมในเชิงจริยธรรมต่างๆว่า ชอบหรือไม่ชอบในเรื่องนั้นๆอย่างไร นี่คือความหมายของว่าทัศนคติเชิงจริยธรรมมีคำอธิบายอยู่ใต้ข้อนะครับ คำตอบในข้อที่ห้าตอบข้อคอควายครับ ในข้อที่หกข้อใดเป็นพฤติกรรมในเชิงจริยธรรมครับ พฤติกรรมในเชิงจริยธรรมเนี่ยในข้อที่หก มีคำตอบแล้วแล้วมีคำอธิบายอยู่ใต้ข้อที่หกนี้บอกว่า คำว่าพฤติกรรมเชิงจริยธรรมก็คือการที่บุคคลแสดงพฤติกรรมที่สังคมนิยมชมชอบ หรืองดเว้นแสดงพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์หรือค่านิยมในสังคมนั้นๆตัวอย่างพฤติกรรมในเชิงจริยธรรมนี้ก็คือ การให้ทาน การเสียสละเพื่อส่วนรวม และการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก การโกงสิ่งของเงินทองการลักขโมยการกล่าวเท็จ พฤติกรรมในเชิงจริยธรรมเป็นพฤติกรรมที่สังคมให้ความสำคัญมากกว่าด้านอื่นๆ ทั้งนี้เพราะว่าการกระทำในทางที่ดีและเลวของบุคคลนั้นเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงต่อความผาสุกและความวุ่นวายของส่วนรวม นะครับ นั้นคำว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องที่ทั้งมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี มีคำอธิบายอยู่ใต้ เฉลยในแต่ละข้อในข้อที่หกที่ถามถึงข้อใดเป็นพฤติกรรมในเชิงจริยจริยธรรมนะครับ ตอบข้ององูนะครับคือการที่บุคคลแสดงพฤติกรรมที่สังคมชอบหรือไม่ชอบหรืองดเว้นการแสดงพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ค่านิยมในสังคมหกตอบข้ององูนะครับ คำถามที่เจ็ดครับในคำถามที่เจ็ดเนี่ยถามว่าจริยจรรยาบรรณครูไทยเนี่ย มีอยู่กี่ข้อ อันนี้ก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะหยิบยกมีทั้งข้อยากมีทั้งข้อง่าย จรรยาบรรณครูมีอยู่กี่ข้อก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะถามว่าจรรยาบรรณครูเนี่ยมีอยู่กี่ข้อ ถ้าเจอคำถามนี้นะครับให้ตอบว่ามีอยู่เก้าข้อ อย่าไปสับสนนะครับจะมีเรื่องของจรรยาบรรณของความเป็นครูมีพระราชบัญญัติว่าด้วยจริยธรรมมี ค่านิยมมีอะไรหลายๆอย่างที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวในการไปสอบ ในการดูคลิปนี้ดูข้อสอบชุดนี้ท่านอาจจะยังไม่งงนะครับ แต่พอเวลาท่านมีความรู้เยอะๆแล้วท่านอาจจะเกิดการสับสน แต่ถ้าท่านก้าวผ่านความสับสนของแต่ละเรื่องไปได้เนี่ยท่านจะเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งและท่านก็จะตอบได้ทั้งหมดเลย ในข้อที่เจ็ดนี้ที่ถามถึงจรรจรรจรรยาบรรณนะครับ จรรยาบรรณครูเนี่ยมีอยู่กี่ข้อให้ตอบว่ามีอยู่เก้าข้อในข้อ คอควายนะครับ ในข้อที่เจ็ดครับในตอบข้อคอควายในข้อที่แปดครับ แล้วจรรยาบรรณของความเป็นครูเนี่ย คืออะไรบ้าง ช้อยกอไก่ครูต้องรักและเมตตาศิษย์ ขอไข่ครูต้องอบรมสั่งสอนฝึกฝนสร้างเสริมความรู้ทักษะนิสัยที่ถูกต้องดีงามให้กับศิษย์อย่างเต็มความสามารถและด้วยความบริสุทธิ์ใจ คอควายครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ทั้งกายวาจาใจคำตอบในข้อที่แปดชัดเจนอยู่แล้วครับ ข้ององู มีทั้งหมดอยู่เก้าข้อแต่ช้อยหยิบยกมาแค่สามข้อในเวลาทำทำข้อสอบจริงๆนะท่านจะต้องการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านจะต้องจำขึ้นใจทั้งเก้าข้อว่ามีอะไรบ้างที่เป็นจรรยาบรรณของครู ข้อที่แปดตอบข้ององูนะครับ ข้อที่เก้าครับ ข้อใดไม่ใช่จรรยาบรรณครูในปัจจุบันนี่ถามข้อไหนใช่ข้อไหนไม่ใช่ข้อที่เก้าให้ตอบข้ององู แต่มีคำอธิบายอยู่ใต้ข้อนะครับว่าเก้าข้อมีอะไรบ้างตั้งแต่หนึ่งครูต้องรักและเมตตาศิษย์โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษา ของศิษย์อย่างเสมอหน้านะครับ สองครูต้องอบรมสั่งสอนฝึกฝนสร้างเสริมความรู้ทักษะนิสัยถูกต้องดีงามให้กับศิษย์อย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ สามครูต้องประพฤติเป็นแบบอย่างทั้งกายวาจาใจสี่ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางการสติปัญญาจิตใจอารมณ์สังคมของศิษย์ ห้า ครูต้องไม่แสวงหาประโยชน์อัน เป็นอามิสสินจ้างจากศิษย์หกครูย่อมพัฒนาตนเองในวิชาชีพ เจ็ดครูย่อมรักและศรัทธาในวิชาชีพครูแปดครูพึงช่วยเหลือเกื้อกูลครูและชุมชนในการสร้างสรรค์เก้าครูต้องประพฤติปฏิบัติเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยนะครับมีทั้งหมดอยู่เก้า ข้อนี่ต้องไปดูนะครับ ในข้อที่สิบข้อสุดท้ายในชุดนี้นะครับก็คือถามว่ามาตรฐานการปฏิบัติตนของครูเป็นสิ่งที่ครูต้องปฏิบัติเนี่ยมีอยู่กี่ข้อเห็นไหม ก็จะไปสับสนระหว่าง จรรยาบรรณของครูเก้าข้อแล้วอันนี้ถามถึงมาตรฐานของการปฏิบัติของตนของครูนะครับว่าสิ่งที่ครูต้องปฏิบัติมีหมดอยู่กี่ข้อ และนอกจากนี้นะครับท่านจะต้องไปเจอท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติจริยธรรม ดูพระราชบัญญัติจริยธรรม ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะต้อง ใช้กับข้าราชการนะครับ ใช้กับข้าราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ในข้าราชการพลเรือนข้าราชการในสถาบันอุดมศึกษาข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาข้าราชการตำรวจนะครับก็ใช้หมดเลยแบบเรื่องของ มาตรฐานจริยธรรมและก็ประมวลจริยธรรมอันนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดข้อเห็นไหม ถ้าจะจำจรรยาบรรณของความเป็นครู เก้าข้อ จำพระราชบัญญัติจริยธรรมเจ็ดข้อไปจำสิ่งที่ครูต้องควรปฏิบัติอยู่สิบสองข้อ ก็มีไปก็ไปจำหน้าที่ของคนไทยอีกสิบข้อมันก็จะมีหลายอย่างที่ที่เป็นข้อข้อให้ท่าน เรียนรู้แล้วก็จดจำนะครับ นี่คือตัวอย่าง ข้อสอบ ในการเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบ ครูผู้ช่วย ที่รวบรวมและจัดทำโดยพี่วุฒิหรือว่าติวเตอร์วุฒินารามและทีมงานที่จะทำเป็นคู่มือเตรียมสอบนะครับ ก็ท่านที่สนใจข้อสอบชุดนี้สิบข้อนี้ ที่ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ เราให้ท่านฟรีทางไลน์เท่านั้นนะครับแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒิแล้วก็ทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบครูผู้ช่วยชุดที่หนึ่งนะครับ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ เอาละครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ ก็ทักมานะครับ